สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว iRoof Snap Lock คือแผ่นหลังคาเมทัลชีตที่ใช้กับงานหลังคาและงานผนัง ตัวนี้นะคะมีความเรียบหรูแต่ติดตั้งง่าย เหมือนหลังคาเมทัลชีตทั่วไป ติดตั้งเร็วไร้การรั่วซึมของน้ำฝน เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเรียบหรู ใช้งานมีประสิทธิภาพ สามารถใช้ได้กับทั้งอาคารขนาดใหญ่และอาคารขนาดเล็กตามความต้องการค่ะ เรามาดูจุดเด่นของสินค้ากันนะคะ ข้อที่ 1 สินค้าผลิตจากเมทัลชีตคุณภาพสูง เคลือบสีพิเศษหลายชั้น ทำให้มีความทนทานและความหนา มีสีสันให้เลือกมากมาย มีความกว้างมาตรฐานที่ประมาณ 30 เซนติเมตร สามารถเลือกความยาวได้ตามความต้องการ สูงสุดถึง 12 เมตร มีประกันให้ยาวนานสูงสุดถึง 30 ปี ขึ้นอยู่กับความหนาและสีที่เลือกใช้ค่ะ 2. ด้วยน้ำหนักที่เบา เป็นคุณสมบัติหลักของเมทัลชีตช่วยประหยัดโครงสร้างที่รองรับ และประหยัดงบประมาณในการติดตั้งค่ะ 3. ติดตั้งเร็ว โดยใช้สกรูเวเฟอร์ปกติทั่วไป ยิงเข้าที่ปีกที่ซ้อนทับกันระหว่างหลังคา แผ่นล็อกกันด้วยระบบล็อกอัตโนมัติทำให้ติดตั้งได้ง่ายเหมือนหลังคาเมทัลชีตทั่วไป แต่มีความสวยงามมากกว่า และลดปัญหาน้ำรั่วซึมได้ในตัวค่ะ 4. สามารถเพิ่มฉนวนกันความร้อน ทั้งแบบ PU และแบบ PE ได้ตรงจากโรงงาน เพื่อป้องกันเสียงและความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร เรียกได้ว่ามั่นใจทั้งเรื่องความร้อน และน้ำรั่วซึมเข้าในตัวอาคาร ปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือดูสินค้าเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่ www.interroof.co หรือแอดไลน์มาเลยที่ Line @interroof ตามด้านล่างเลยค่ะ